โอ้โหนะครับพี่น้องหนึ่งวันหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านกว่าบาทนะครับพี่น้องนี่คือความสามัคคีของคนไทยนะครับพี่น้องที่มีแนวคิดที่จะไม่ให้พวกเขมรพวกระแวกนะครับพี่น้องเข้ามารุกรานในพื้นแผ่นดินไทยนะครับพี่น้องตอนนี้มีโครงการที่จะสร้างรั้วแนวชายแดนระหว่างเขมรกับไทยนะพี่น้องไม่ให้ไอ้พวกระแวกเนี่ยเข้ามารุกรานในประเทศไทยไม่ให้เข้า ไม่ให้ลักลอบเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยนี่แหละคือสิ่งที่ ประเทศไทยคือความสามัคคีของคนไทยคนละไม้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับพี่น้อง ยอดเงินนะครับรวม ล่าสุดนะในวันที่สามตุลาคมสองห้าหกแปดนะครับพี่น้อง รวมเป็นเงินนะหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านนะครับพี่น้อง เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทนะครับพี่น้องโอ้โหนี่คือแค่หนึ่งวันนะครับนะหนึ่งวันหนึ่งร้อย ห้าสิบสองล้านกว่าบาทนะครับพี่น้องแค่หนึ่งวันเพราะฉะนั้นถ้าหลายๆวันเนี่ยบริษัทเชื่อว่าพวกเขมรเนี่ย พวกระแวกเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามา ผืนแผ่นดินไทยเนาะเข้ามารุกรานประเทศไทยไม่ได้เข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยไม่ได้เพราะว่าพวกคุณเนี่ยริเริ่มนะครับนะริเริ่มที่จะปีกกล้าขาแข็งนะใส่ร้ายประเทศไทยนะครับดูหมิ่นดูแคลนประเทศไทยวันนี้ประเทศไทยเอาจริงคนไทยเอาจริงนะครับพี่น้อง นายกอนุทินนะครับพี่น้องที่เป็นนายกคนล่าสุดปัจจุบันนี้ก็คือมีคำสั่งการออกมาบอกว่านี่นะจะสร้างรั้วชายแดนนะครับพี่น้องวันนี้คนไทยเฮกันยกใหญ่เพื่อจะต่อต้านไอ้กลุ่มที่จะมารุกรานนั่นก็คือพวกระแวกพวกเขมรนี่แหละครับเนาะพวกระแวกก็คือพวกเขมรในปัจจุบันนะซึ่งบอยอดเองนะได้ได้เห็นคนไทยมีน้ำใจแบบนี้แล้วเขมรนะมีน้ำใจเนาะสามัคคีเหมือนประเทศไทยหรือเปล่าหรือว่าต้องรออีกสักสองร้อยปีหนึ่งร้อยปี จะสามารถนะทำได้เหมือนประเทศไทยหรือเปล่านี่คือแนวคิดของคนไทยนะครับนะแล้วก็ไม่ใช่แนวคิดอย่างเดียวนะครับนั่นก็คือที่จะประสบผลสำเร็จได้ก็คือความสามัคคีหนึ่งวันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านนะแล้วเขมรเนี่ยหนึ่งวันเนี่ยจะได้หนึ่งล้านเลียวหรือเปล่านะครับพี่น้องนี่หนึ่งล้านบาทนะแล้วมันกี่หมื่นล้านเลียวกี่แสนล้านเลียวล่ะนะนี่แค่หนึ่งวันนะครับนะต่อต้านพวกเขมรเนี่ย ถือว่าราบคาบเลยนะครับนะ แค่หนึ่งวันนะคิดดูว่า คนสามัคคีกันเท่าไหร่นะครับนะ ความสามัคคีของคนไทยนี่แหละคือสิ่งที่ทุกคนทั่วโลกต้องจดจำนะครับว่าประเทศไทยเขาทำได้จริงๆนะแล้วไม่ได้โม้ด้วยนะไม่ได้โม้เหมือนพวกละแวกพวกเขมรด้วยพี่น้องนี่คือทำจริงนะหนึ่ง ร้อยห้าสิบสอง ล้านเนี่ย แล้วมีเศษอีกนะหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านเก้าแสนกว่าบาทนี่คือพี่น้องนะคือทำให้เห็นเลยว่าความสามัคคีนะพี่น้องรวมหนึ่งใจหนึ่งเดียวของประเทศไทยเนี่ยคนไทยเนี่ย มันสุดยอดจริงๆนะนี่แหละเขาบอกว่าไทยรบไม่ขาดเนี่ยไทยรักสงบนะ นะแต่รบไม่ขาดและสิ่งหนึ่งอีกที่ไม่ขาดไปนั่นคือความสามัคคีท่านผู้ชมนะสามัคคีจริงๆนะ ซึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านบาทเนี่ยบ้านบ่อยอดเนี่ยทั้งปีเนี่ยจะรวมได้หรือเปล่านะซึ่งไม่ใช่ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านกีบ ไม่ใช่นะซึ่งมันมันเยอะมากๆนะ แต่แค่ภายในหนึ่งวันแล้วดูว่ารวมๆกันสมมุติว่า สี่ห้า วันเนี่ยจะไปเท่าไหร่ทุกคนคิดดูนะนี่คือ ความตั้งใจนะครับพี่น้องความตั้งใจของคนไทยนะที่สมทบทุนนะเพื่อต่อต้าน คนที่จะลักลอบเข้ามาประเทศไทย คนที่จะมารุกรานประเทศไทยนะครับคือประเทศไทยเขามีคำสั่งออกมาอย่างชัดเจนนะแล้วก็ต้องทำให้ได้นี่คือหน่วยงานที่ บอกได้เลยว่าเป็นหน่วยงาน ที่มีความสามัคคีนะพี่น้องเนาะ คือแน่นอนว่าทุกหน่วยงานในประเทศไทยเนี่ยมีความสามัคคีนะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าเอกชนนะ ถึงแม้ว่าคนกัมพูชาเองจะมองว่าประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนนายกบ่อยเนาะว่าไม่มีความสามัคคีนู่นนี่แต่รวมๆแล้วบอยอดเชื่อว่าเขมรในอีกร้อยปีเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ทำเหมือนประเทศไทยได้นะครับนะไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่าประเทศไทยเองเขาเขาทำอะไรแล้วเนี่ย ก็ถือเลยว่า ทำให้มันดีให้มันเด่น ให้ทุกคนเห็นว่าประเทศไทยทำแล้วสุดยอดนะครับนะทำแล้ว ทุกคนต้อง จารึกนะครับพี่น้องทุกคนต้องจดจำนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยมีนะครับนะ แล้วเขมรล่ะ นะจะทำได้เหมือนประเทศไทยไหมนะจะ มีเงินถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านบาทไหม แล้วกี่วันกี่ปีไม่ใช่กี่วันนะถึงจะทำได้แต่ประเทศไทยนะ แค่ภายในหนึ่งวันนะ ภายในหนึ่งวันนะครับนี่คือ สิ่งที่มีนะสิ่งที่ประเทศไทยทำได้นะ สิ่งที่ประเทศไทยเนี่ยทำแล้วโดดเด่นนะทำแล้ว คนไม่ลำบากเนาะเพราะทุกคนคือมีร่วมใจศรัทธามีความสามัคคีมีความเด็ดเดี่ยวนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยมีแล้วพวกคุณมีหรือยังพวกเขมรนะพี่น้องถือว่า หนึ่งวันหนึ่งร้อยล้านตัดขาดนะครับพวกละแวกพวกเขมรนี่บอยจะ ตั้งหัวข้อนี้เลยชื่อคลิปบอยเนาะหนึ่งวันนะครับหนึ่งร้อยล้านตัดขาดพวกละแวกนะครับเพราะว่าจังบอยพูดเลยนะพี่น้องเนาะก็อาจจะ เป็นอีกหนึ่ง บทบาทนะหรือว่าหนึ่งหนึ่งอย่างที่บ่าวยอดเองนะเพิ่งเห็นนะครับนะเพิ่งเห็นที่ มี สิ่งแบบนี้เกิดขึ้นมาอยู่ในประเทศไทยนะครับพี่น้องแล้วบ่าวยอดเองก็เป็นคนลาวที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยซึ่งไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นนะ ได้สัมผัสแบบนี้นอกจากประเทศไทยพี่น้องนั่นก็คือความสามัคคี ความเด็ดเดี่ยวนะพี่น้องเหนียวแน่นนะ ช่วยกันคนละไม้ละมือนะเพื่อจะ ปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติไว้นะครับพี่น้องปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย แน่นอนว่าถ้าโครงการนี้นะสำเร็จแล้วเขมรจะมุดเข้ามาไม่ได้แล้วนะพี่น้องจะปีนกำแพงมาไม่ได้แล้วเพราะจะติดไฟฟ้านะพี่น้องเนาะเพื่อดูดนะเพื่อช็อตนะแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้คือ เป็น เขาเรียกว่าเป็น บ่อเกิดแห่งความสำเร็จนะครับพี่น้องเป็นสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นแล้ว คือสมน้ำหน้านะครับพี่น้องอยู่ดีไม่ว่าดีของคนเขมรนะครับพี่น้องมีปัญหา กับประเทศไทยนะสุดท้ายวันนี้ก็คงจะ หนีไม่พ้นนะครับนะหนีไม่พ้น ที่จะขอร้องอ้อนวอนประเทศไทยนะแน่นอนว่าประเทศไทยเนี่ยคือหมดแล้วนะหมดความห่วงใยหมดความศรัทธากับคนเขมรแล้วนะพี่น้องนะเอาสำหรับคลิปนี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้เอง บ่าวยอดก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เข้ามาติดตามและรับชมบ่าวยอดนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่น้อง สวัสดีครับเบิร์ดสุภูสกุลครับ